สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Hengborgy Channel นะครับสำหรับวันนี้เราก็เดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ พาน้องเอเชียกับน้องเอเชียนมา เที่ยวหาอากงกับอาม่านะครับนี่ ตอนนี้ อา อาม่ากำลังเตรียมวัตถุดิบในการที่จะทำกับข้าวนะครับ ก็มีนี่เลยครับ แมงอีนูนนะครับ ผัดผัดกะเพราหรือผัดเผ็ดแม่
ผัดกะเพรา
อ่าผัดกะเพรากับแกงเผ็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่จะทำกับข้าวกันอีกทีนะครับ
เกรียมๆหน่อยๆแล้วถึงเอาออกมาถึงจะมาผัด กะเพรา
สำหรับเมนูแรกของเราก็จะเป็นผัดกะเพราแมงอีนูนใช่ไหมแม่
ใช่
โอเคขั้นตอนแรกตอนนี้ก็
ทอดแมงอีนูน
ทำการทอดแมงอีนูนก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาผัดกะเพรานะฮะ
มันจะได้อร่อย
เครื่องปรุงมีอะไรบ้างแม่
มีพริก พริกเครื่องผัดกะเพรา
อ่า มีกะเพรา
ใบกะเพรา
อืม
น้ำตาลชูรส
อืม น้ำปลา
น้ำปลา
อ่า หลักๆมีแค่นี้ครับผัดกะเพรา ง่ายๆนะครับ แล้วก็เมนูที่สองเราก็จะเป็น
พริกแกะอึ่ง สับไปเรียบร้อยแล้ว
แกงเผ็ดอึ่งนะครับอ่า
อ่า แล้วก็พริกแกงพริกชี้ฟ้า
นี่นี่มีพริกแกง อ่า
ใบกะเพรา
ใบกะเพราเครื่องปรุงเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
วันนี้เราจะรังสรรค์ทั้งหมดสองเมนูนะครับ กับครัวคุณนายบรรจงนะฮะวันนี้ <laughs> อ่าสำหรับเมนู ผัดกะเพราแมงอีนูนนะครับตอนนี้หลังจากที่
ทอดเสร็จ
ทอดเสร็จแล้วนะครับเราก็มาพักไว้นะครับ อ่า ใส่น้ำมันไป
น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ พริก
อ่าใส่พริกนะครับ เป็นอาหารที่ต้องกินตามฤดูกาลนะครับไม่ได้มีทั้งปี แมงอีนูนนี่ก็จะออกช่วงเนี่ยหน้าฝนพร้อมๆกับ กับอึ่งนะแม่นะ
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะก็อึ่งอ่ะพูดถึงเขามีฝนตก
ถ้าฝนตกเมื่อไหร่ก็ออกใช่ไหม
มันก็จะออกอึ่งอ่ะแต่แมงอีนูนนี่มันจะมีหน้ามันอย่างเดียว
อ่าแมงอีนูนมีหน้าเดียวนะครับ อืม
พอเครื่องพริก ผัดกะเพราเหลืองๆก็เอา แมงอีนูนใส่
อืม
ลงมาไว้ในสวน
ใส่อะไรบ้างแม่ น้ำเหรอ
น้ำเอาไว้ ใส่น้ำตาลเอาวางไว้ไว้เอาวางไว้งั้นวางไว้ดีกว่า
อ่าใส่น้ำตาล นะครับ ซีอิ๊ว
ใส่น้ำปลา
อ่าน้ำปลา อ่าน้ำ ใส่น้ำสุกี้
เพราะไม่งั้นมันจะแห้งจัดค่ะ
อืม แมงอีนูนนี่มันชอบดินทรายใช่ไหม
ใส่
อ่าอยู่ในป่าอ้อยนะ
ป่าทรายป่าพง
ป่าทรายป่าพงอ่า
และมีอายุ ช่วงออกก็คือเดือน เดือนเดือนหกต้นเดือน
ใส่ใบกะเพราแล้วนะ
อืม อ่าต่อไปใส่
รสชาติพอใช้ได้แล้ว
ใบกะเพรา
เดือนหกต้นเดือน
เหมือนเดิมครับ
เดือนหกต้นเดือนสิ้นสุดเดือนเจ็ดกลางปลายเดือน
ใส่ใบกะเพราเยอะหน่อยมันจะได้หอม
อืมใช่
ไปหน่อย
อ่าแห้งไปอ่ะ
พริก
เอ้ยโอ้ใช้ได้ใช้ได้อย่างเงี้ยครับ เขาเรียกผัดเรียกเพื่อนบ้านนะฮะนี่ ยาวเลยนะครับ อ่า อืม
ไม่เค็ม
อืมยังไม่เค็ม อึ่ง
แกงอึ่ง
อันนี้เอิงเอิงอะไรแม่
อึ่งโกกอึ่งข้างลายแกงหมดนี่แน่
เอิงครับ อืม
ตัดเห็ดอึ่งข้างลายอึ่งโตผสมกัน
แกงของเรา
นะ นอนเลยไหม
อึ่งเยอะเหมือนกันแต่ก็คงไม่
เอาหน่อยปะ เราก็ปรุงใส่น้ำตาลสองช้อน
ใส่ชูรสหน่อย
ใส่ผงชูรสนะครับ
ตัดเกลือสักหน่อยนึง
อ่าตัดเกลือสักหน่อยเพิ่มความเค็ม ใส่น้ำปลาให้หอมสักหน่อยนะฮะ อืม อ่าเสร็จแล้วก็คน
ใส่พริกชี้ฟ้า
ใส่พริกชี้ฟ้าเพิ่มความสวยงามเพิ่มความเผ็ดนะครับ เอา อ่าใส่ใบกะเพรา อาหารพื้นบ้านนะครับ มีโอกาสทานได้ปีละครั้งนะครับตามฤดูกาล
มีเฉพาะที่กำแพงเพชร
นะครับ นี่ครับ เอา กลิ่นช่างเย้ายวนมากนะครับตอนนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ผัดพริกแกงอึ่งนะครับผม เราจะตัก
คือ
แกงอึ่งครับ นี่แกงเห็ดเผาะอืม
มะเขือลายแดงอะไรเนี่ยเพิ่งออกวันนี้เมื่อวานเนี่ย เพิ่งมีวันแรกเลย กำแพงเพชร มะเขือ
มันอร่อยเลยเนี่ยดูแล้ว
อืม